โอ้ ไม่เล่นดีกว่า จะพูดอะไรว่าลืม ในเวลานี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความใกล้เคียงมาก ๆ ที่จะสามารถปิดดีลคว้าตัวเจ้าหนูลาสมุสฮอยลุนมาร่วมทีมได้ ถ้าไม่มีเหตุการณ์แหกโค้ง ผ้าป่าคว่ำใกล้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะเรียกว่าเข้าสู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนานก็ว่าได้ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่าน คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด ปี สองห้าหกหก ขอคนละ หนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามขอพันไลค์เดอร์พี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ว่าคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้เดี๋ยว ผมกดอัดคลิปหรือยัง โอเค ไม่ตะกี้นึกว่ายังไม่ได้กดอัดคลิป ขออนุญาตนะฮะ ใส่เสื้อเยือน อันนี้เป็นเกรดแฟนบอลนะ เป็นเสื้อเยือนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้นะที่ ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ทั้งช่องทางออนไลน์หรือแม้กระทั่งซูเปอร์สปอร์ตสาขาเซ็นทรัลเวิลด์และลาดพร้าว คือเป็นเกรดของแฟนบอลเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะ ถ้าเกิดเป็นเกรด player หรือว่าเกรดนักเตะ ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท สามารถไปจับจองนะฮะ ไปซื้อมาใส่กันได้ ส่วนตัวผมชอบนะลายนี้ ข่าวแรกนะครับมากันที่ อันนี้ผมชอบมาก เป็นบทสัมภาษณ์ของเดวิดเบคแฮมเกี่ยวกับสถานการณ์การเทคโอเวอร์สโมสร พูดถึงตระกูลเกลเซอร์หน่อย เบคแฮมเนี่ยตอบว่า ถ้าเกิดถามผมนะเรื่องนี้ ผมมองว่าถึงเวลาแล้วที่ตระกูลเกลเซอร์ควรไป ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง อย่างแรกสุดเลยนะ แฟนๆเนี่ยต้องการ คือเมื่อคุณเนี่ยสูญเสียความศรัทธาจากแฟนบอลไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันยากมากๆที่คุณจะได้ใจของพวกเขากลับมา เห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาพวกคุณได้อะไรไปเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเงิน ถ้าเราพูดถึงจำนวนเงินที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถขายบัตรเข้ารับชมเกม แต่ละนัดคุณได้จำนวนเม็ดเงินเหล่านี้กลับไปเนี่ยมากมาย แต่ในเวลานี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราทุกคนรู้กันเป็นอย่างดี เดวิดเบคแฮมนะครับพูดถึงตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งจนถึงณตอนนี้สถานการณ์การเทคโอเวอร์สโมสรก็ยังไม่มีข่าวอะไรคืบหน้าเลยนะ แต่มีรายงานมาจากสกายสปอร์ตเหมือนกัน สั้นๆว่า คาดว่าจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์การเทคโอเวอร์สโมสรในช่วงสัปดาห์หน้า อ่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีนะครับผมจะทำข่าวนะ <laughs> คือจะสังเกตได้เลยนะว่าผมแทบไม่ทำข่าวเทคโอเวอร์เลยอะ มันไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เดี๋ยวรอดูว่าสัปดาห์หน้า จะมีอัปเดตนะ ตามที่สกายสปอร์ตรายงานจริงๆไหม ขอให้มันมีแล้วกัน คือตอนนี้อยากได้ข้อมูลใหม่มากๆไม่มีอะไรอัปเดตเลย หัวจะปวด ต่อไปนะครับมากันที่บทสัมภาษณ์ของพี่เทียรี่ซาบิเซอร์ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่มาอยู่กับแมนยู จะเป็นช่วงสั้นๆยืมตัวมาแป๊บเดียว ตั้งแต่ไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรกับแมนยูใช่ไหมกลับไปอยู่กับบาเยิร์นแล้วก็ล่าสุดย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นการถาวรแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ดีมากๆผมนำมาฝากกันผมมีความทรงจำมากมายนะที่ดีมากๆกับแมนยูไนเต็ดถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆ ผมประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสลงเล่นให้กับสโมสรที่มีชื่อเสียงแบบนี้ ผมยังคงยิ้มอยู่ทุกวัน เมื่อนึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมากับแมนยูไนเต็ด การได้มีโอกาสลงเล่นต่อหน้าแฟนๆการได้มีโอกาสลงเล่นที่แมนยูไนเต็ดทำให้ผมอ่ะกลับมาเจอกับจังหวะของตัวเองอีกครั้ง เรียกสภาพความมั่นใจ พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเออเว้ยเราก็ยังดีพอที่จะได้มีโอกาสแล้วก็ลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ได้ มันช่วยเติมความมั่นใจให้กับตัวผมอ่ะได้เป็นอย่างดี มาเซลซาบิเซอร์นะครับกล่าวถึงช่วงเวลาที่ตัวเขานั้นอยู่กับแมนยูไนเต็ดข่าวต่อไปนะครับมากันที่บทสัมภาษณ์ของเวลูนี่ตำนานสุกรโลกันพูดถึงเมสันกรีนวูดซึ่งณปัจจุบันนะครับเรื่องของการสืบสวนสอบสวนภายในของสโมสร ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่าจะเอายังไงกันแน่จะให้กลับมาหรือว่าส่งออกไปยืมตัว รูนี่กล่าวว่า มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพอสมควรแล้วเหมือนกันนะ ผมคิดว่าสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับเมสันกรีนวูด คือการที่เขานั้นย้ายออกจากแมนยูไนเต็ด และก้าวต่อไปในอาชีพของเขา เขาต้องกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ลงเล่นนะเป็นระยะเวลานาน มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากของสโมสรและก็ตัวของเมสันเอง มันยากสำหรับสโมสรนะ ในการตัดสินใจเรื่องนี้แต่ผมมองว่ากรีนวูดควรต้องย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดคือผมมองว่าสโมสรเนี่ยไม่ขายเมสันกรีนวูดหนึ่งเป็นเด็กลูกหม้อเด็กปั้นของทีมสองเอริกเทนฮากเคยมีข่าวว่าเบรกการตัดสินใจนะครับที่จะขายกรีนวูดเอาไว้ คืออยากให้เก็บไว้อยู่ในทีมอะ เจมส์ดักเกอร์ tier หนึ่งแลนข่าวบอกว่าเทนฮากเปิดกว้างที่จะนำกรีนวูดกลับเข้าสู่ทีม แต่การตัดสินใจเรื่องนี้มันไม่ใช่อำนาจของเขาไง ก็ต้องไปดูเรื่องการตัดสินใจของบอร์ดบริหารว่าจะเอายังไงจนถึงณตอนนี้ เราก็พูดประโยคนี้กันมาเกินมากกว่าครึ่งปีแล้วว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ หัวจะปวดพอๆกับเรื่องเทคโอเวอร์ <laughs> เฮ้ย เห็นกองหน้าตัวเป้าในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ จะใครก็แพงทั้งนั้นนี่ขนาดลาสมุทฮอยลุนที่ค่าตัว ถูกที่สุดแล้วนะ ยังเลทตัวเลข หกสิบเจ็ดสิบ ล้านยูโรเลย เราก็อดเสียดายที่จะไม่สามารถนำกรีนวูด กลับเข้ามาสู่ทีมได้ถ้าเกิดสุดท้ายสโมสรเนี่ยตัดสินใจส่งออกไปยืมตัวนะ ผมแม่งโคตรเสียดายเมสันกรีนวูดเลย เล่นได้หมดอะหน้าเป้าปีกขวาขอให้บอก ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนะครับมากันที่สกายสปอร์ต เรื่องของเฟเดริโกโรดิเกสเดปาลาซานโตสนะหรือว่าเทแฟจีของช่องเรา ทางฟูลแลมนะครับทีมเจ้าสัวน้อยไม่ต้องการจ่ายค่าตัวของเฟร็ดสูงถึงตัวเลข ยี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่แมนยูตั้งเอาไว้ ถึงแม้ว่ามาโกซีวา จะให้ความสนใจนะครับดาวเตะทีมชาติบราซิลรายนี้ก็ตาม จากการที่ฟูลแลม ไม่ได้ขยับต่อนะเพราะมองว่าแมนยูเนี่ยตั้งไว้สูงเกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ ทำให้โอกาสตกเป็นของกาลาตาสลาย แต่ก็มีข่าวมาเหมือนกันว่ากาลาตาสลายเนี่ยยื่นไม่ถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสกายสปอร์ตให้ข้อมูลว่า เฟสสามารถตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับกาลาตาสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังคงมีการพูดคุยเจรจาเรื่องของค่าตัวเพื่อหาจุดที่มันกึ่งกลางอ่ะตกลงกันได้ แมนยูยังไงก็จะปล่อยตัวเฟสเพราะต้องการระดมทุน แต่ท่านผู้ชมครับนี่ผมอัดคลิปมาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าข่าวเพิ่งมา ลาซิโอทำการเสนอโปรเจกต์ฟุตบอลให้กับเทพเฟส โดยการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็วางเทพเฟสเป็นศูนย์กลางของโปรเจกต์ อาจจะให้เทพเฟส ไปทำหน้าที่นะครับแทนเซอร์เก้มิเลนโควิชซาวิช ที่ย้ายไปเล่นในลีกซาอุแล้ว แมนยูต้องการเงิน ยี่สิบ ล้านแต่ลาซิโอเนี่ยอยากจ่ายค่าตัวส่วนใหญ่เป็น add-on โอ้โห อย่าให้กูด่า เซอร์เก้มึงเนี่ย โกงแมนยูกี่รอบตอนไปติดต่อเนี่ยทีอย่างนี้ จะมาขอจ่ายค่าตัวส่วนใหญ่เป็น add-on จะว่าไปแล้วเนี่ยเทพเฟสของเรานี่เนื้อหอมมากนะ ฟูแลมกาลาตาสลายและนี่มีลาซิโอเพิ่มมาอีกทีมหนึ่งไหนจะทีมในลีกซาอุที่มีข่าวก่อนหน้านี้อีก เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เฟสจะได้ย้ายไปอยู่ทีมไหน ถ้าเกิดได้ย้ายทีมแล้ว แมนยูได้เงินเข้ามา ในดีลของอัมราบัตจะมีการขยับอย่างแน่นอน ในส่วนองโทนี่มาซิยาวนะครับรายงานจากล็อบดอสันผู้สื่อข่าวของ อี เอส พี เอ็น Tier สอง นารอบบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความยินดีที่จะเก็บท่านผอ.โรงพยาบาลองโทนี่มาซิยาวไว้กับทีมต่อไปในซีซั่นนี้ เพื่อเป็นอีกหนึ่ง option ทางเลือกในตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่สามารถหาทีมติดต่อเข้ามาซื้อมาซิยาวได้ ขายลำบากมาซิยาวสภาพร่างกายแบบนี้ ในเมื่อหาสโมสรมาติดต่อซื้อไม่ได้ สัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้ว ก็ว่ากันไปตามนั้นครับ ก็ต้องใช้งานกันต่อนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยคิดในแง่ดี มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคน ถ้าสภาพร่างกายมาซิยาวฟิตๆเนี่ย เอาเรื่องนะ ใครก็หยุดเขายากถ้าไม่ใช่โรงพยาบาล ข่าวต่อไปจากวิดเวลเทียหนึ่งนะครับ เรื่องของน้องดีนเฮนเดอร์สัน ในเวลานี้แมนยูกับนอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังพูดคุยเจรจากันอยู่ เบื้องต้นแมนยูไม่ติด ที่จะปล่อยน้องดีนยืมตัว พ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาด แต่ว่าต้องตกลงเงื่อนไขกันดีๆนะกำลังเจรจากันอยู่ คือฟอเรสต์เนี่ยอยากได้เงื่อนไขนะครับ อารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดดีนเฮนเดอร์สันลงเล่น สามสิบ นัด ถึงจะ บังคับต้องซื้อขาด แต่แมนยูเนี่ยมองว่าจำนวนนัดมึงเยอะเกินไป เลยอยากจะเจรจาเงื่อนไขตรงนี้ให้มันลดลงมานะครับ เรื่องของจำนวนนัด สักประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นัดกำลังดีเลย การเจรจานะครับ ขั้นตอนนี้กำลังมีการพูดคุยกันอยู่นะ โอเค นี่คือเรื่องของดีนเฮนเดอร์สัน ข่าวต่อไปนะครับ อันนี้เป็น breaking news เรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์รายงานจากออสติน ผู้สื่อข่าวเทียหนึ่ง สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการปฏิเสธข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ที่ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นเข้ามา เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ มาแล้วอย่างนั้นเหรอ ทีมขุนค้อนของเดวิดมอย มาสู่ขอแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้ว โอ้โหแต่ค่าตัวนะ แม่งยื่นมา ยี่สิบ ล้านปอนด์ <laughs> มึงได้จากอาร์เซนอลมากี่ล้าน เดวิดมอยนะครับ ให้ความสนใจ อยากเซ็นสัญญาคว้าตัวแม็กไกวร์มาร่วมทีมเป็นอย่างมาก แต่ค่าตัวเท่านี้ มันเป็นไปไม่ได้ อย่างไรเสียเวสต์แฮมจะลองผลักดันดีลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องดูด้วยว่าทางตัวของแม็กไกวร์ มีความต้องการอยากย้ายทีมจริงๆไหม คือดีลเนี้ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ว่าแมนยูจะสามารถ ได้ค่าตัวตามที่ตัวเองเรียกไว้หรือเปล่า ก็ต้องดูด้วยว่าแม็กไกวร์เนี่ยอยากย้ายไหม เบื้องต้นความตั้งใจของแฮร์รี่ คือการต่อสู้นะครับเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าในช่วงนี้เขา ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้ด้วย จะตกเป็นตัวสำรองของลิซานโดมาร์ติเนส วาราน รวมถึงวิกตอร์ ลินเดเลิฟ สัญญาของแม็กควายนะครับจะหมดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะ สี่สิบ ล้านปอนด์ได้ไหมล่ะ ของดีนะเนี่ย แม็กควายเนี่ย สี่สิบ ล้านปอนด์ เอางี้ถ้าเกิดคุณโทรมาใน ห้า นาที ชิบหายอย่างกับทีวีเดเล็กเลย ไม่ใช่ ถ้าเกิด คุณติดต่อมาซื้อแม็กโทมิเน่ด้วย แม็กโทมิเน่ก็อยากได้ สี่สิบ ล้านปอนด์ สองคนรวมกัน แม็กแม็กเนี่ย แปดสิบ ล้านปอนด์ เราจะลดให้มีส่วนลดลดเหลือ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ลดไป ห้า ล้านปอนด์เลยนะ คุณได้แม็กแม็ก double แม็กเนี่ยไปเนี่ยจาก แปดสิบ ล้านปอนด์ลดเหลือ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ คิดตัวเลขให้แบบเสร็จสรรพเลยกูอ่านข่าวต่อไปดีกว่า <laughs> สรุปนะครับแมนยู ตอนนี้ก็ปฏิเสธข้อเสนอของเวสต์แฮมนะที่ยื่นมา ยี่สิบ ล้านปอนด์เดี๋ยวรอดูว่า เวสต์แฮมจะยื่นมาอีกรอบหนึ่งตัวเลขเท่าไหร่กำลังผลักดันดิว ในส่วนเรื่องของการทำข้อตกลงตรงนี้ แม็กกวาจะย้ายไหมเนี่ยหรือนายจะสู้ต่อข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเรื่องของลาสมุทฮอยลุน รายงานมาจากนะเปดูล่านะครับถ้าเป็นสายข่าวแมนยูนะแกอยู่ tier สามถ้าเป็นสายข่าวเกาโชเซอาแกอยู่ประมาณ tier สอง ก็ถือว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยไม่ใช่ tier หนึ่งนะ แต่ตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้แกค่อนข้าง top form อยู่พอสมควร นะเปดูล่าบอกว่า อตาลันต้าในเวลานี้พร้อมแล้ว ที่จะปล่อยตัวเจ้าหนูลาสมุทฮอยลุนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยนะหากว่าได้รับข้อเสนอแพ็กเกจ รวม เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ เป็นเงินต้น เจ็ดสิบ ล้านยูโร add-on โบนัส ห้า ล้านยูโรได้ถ้ายื่นมาเนี่ยแพ็กเกจ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรคือจบเลยดิวเนี่ยจบเลย ทีนี้นะครับท่านผู้ชม โรมาโน่ก็รายงานข่าวบอกว่า มีการเจรจาพูดคุยกันอย่างเข้มข้นมากๆจนแมนยูนั้นได้มีการยื่น bid ไปรอบล่าสุดนะครับ จำนวนเงินที่มากกว่า หกสิบ ล้านยูโรนะ แต่โรมาโน่ไม่ได้บอกว่าจำนวนเป๊ะๆเนี่ยเท่าไหร่เขาบอกแค่ว่ามากกว่า หกสิบ ล้านยูโร ทีนี้นะเปดูล่านะครับให้ข้อมูลข่าวอัปเดตทีหลังว่า แมนยูยื่นไปรอบใหม่เนี่ย คือข้อเสนอเงินต้น หกสิบสอง ล้านยูโร add-on โบนัส ห้า ล้านยูโร รวมกันเป็นแพ็กเกจ หกสิบเจ็ด ล้านยูโรนะ แมนยูยื่นไปแพ็กเกจ หกสิบเจ็ด ล้านยูโร อตาลันตาต้องการ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรใกล้เข้ามาแล้วอยู่ที่ว่าจะสามารถหาจุดกึ่งกลางเจอกันที่ตัวเลขเท่าไหร่ทางฮอยลุนเองก็รอแต่แมนยูถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าปารีสให้ความสนใจก็ตามแต่จุดยืนนะครับระดับความสำคัญแรกสุด คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข้อตกลงระหว่างอตาลันตากับแมนยูไนเต็ดในดีลของลาสมุทฮอยลุนรายงานจากสกายสปอร์ตใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้ การติดต่ออยู่ในกระบวนการ final ข้อเสนอสุดท้ายคาดการว่าจะมีการยื่นนะ ในช่วง ตั้งแต่วันศุกร์ก็คือเมื่อวานจนถึงวันเสาร์ก็คือวันนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะครับ ทางแมนยูต้องการปิดดีลคว้าตัวลาสมุทฮอยลุนให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะไปโฟกัสตำแหน่งอื่น ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ ฝากกดติดตาม ให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มมีความเชื่อแล้วว่า เราจะ ได้ตัวฮอยลุนนะ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ พระป่าคว่ำแหกโค้งอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ลาสมุทฮอยลุน จะได้เข้ามาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงนะครับ Here we go วันนี้เลยได้ไหม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ